สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง สิงห์สิบสอง เมษายนนะครับ วันนี้ เราก็ได้จัดพิธี กราบไหว้หรือว่าเส้นไหว้รำลึกถึงบรรพบุรุษนะครับ บรรพบุรุษปู่ย่าตายายผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ โดยการเส้นไหว้อาหารข้าวสารแห้ง นะครับเป็นอาหาร
ขนมมาอีกหน่อยเอาเลย
นะครับ วันนี้ก็มีหลากหลายนะครับ วันนี้ร่วมกับ
หลายถ้วยหน่อย
พนักงานหลายๆคนนะฮะก็นำรูปภาพพ่อแม่พี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว มาร่วม นะครับมาร่วมอุทิศส่วนกุศลไปให้ในวันนี้นะครับ ตามนี้เลยครับ ก็วันสงกรานต์ไม่ได้ไปไหนนะครับ ไม่ได้ไปไหน สงกรานต์ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ทำกันอยู่กับที่นะครับทำกันภายใน ทำภายในไม่ได้มีคนเยอะแยะอะไรนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องที่เดินทางไปต่างจังหวัดก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ ขอให้ระมัดระวังการ์ดอย่าตก
นี่คุณชำนาญมาในธีมอะไรคะในธีมอะไรคะ
นะ ขอวันนี้ธีมธีมก็เรียกว่าธีมสดใสย้อนยุค นะครับ เป็นสดใสย้อนยุคทำแบบว่าเออโควิดไล่โควิดนะฮะสีให้มันจะเจี๊ยบไล่โควิดออกไป <laughs> โอ้ยมารอบสองรอบสาม เจ๊งกันละนาวแล้วครับเนี่ย เนี่ย มาเส้นไหว้มากราบไหว้นำอาหารหวานคาวต่างๆนะครับ ผลไม้ต่างๆนะครับ มาเส้นไหว้ ครับ ซึ่งวันนี้ก็
เอากล่องมาตั้งไว้สิ
เป็นปีแรกที่เราได้จัดนะครับ
เอากล่องมาตั้งไว้ กล่องมาตั้งไว้
ถ้าใครยังไม่ได้ไหว้ก็ขอเชิญนะขอเชิญเชิญ
กล่องเรามีนี่กล่องดูดิ
อ้าวขอเชิญทุกคนครับมาจุดธูปคนละหนึ่งดอกครับบอกกล่าว ปู่ย่าตายายของทุกท่าน
ยังไม่หมดจะพุ่งที่ยังไม่หมดยังไม่หมดนี่ถือไว้คนสุดท้าย เราต้องปักคนสุดท้ายรอเขาไหว้หมดก่อนแล้วค่อยปักเราถือไว้
สวัสดีค่ะ แวะเข้ามาใน YouTube อะนะคะ
จนกว่าเขาจะปักหมด
เอาเหลือใครอีกไหมหมดแล้วพี่เพลงเขาจะปิดท้ายแล้วนะ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม แล้วก็เอามาตั้งนี้ เอามาตั้งนี้
นิรุชันติเตสังโฆปสโมสุโข อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังโฆปสโมสุโข